พากันดูดีๆนะพระเราชีเราอย่าปล่อยปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง จะได้เวลารู้กายรู้ใจรู้ความปกติของใจ กะประมาณพิจารณา ปฏิสังขายโย ในการพิจารณาอาหารต้องพิจารณารู้ใจของเรา รู้ความปกติของใจของเราเป็นหลัก ญาติโยมอ่ะใครจะมาทำบุญ มาช่วยระฆังวันนี้มาเห็นภาพระฆังแขวนอยู่ นี่แหละระฆังภาพนี้แหละจะได้หล่อ ทองสำริด ใหญ่ระฆังใหญ่กว้างเมตรเจ็ดสิบสูง สองเมตรเจ็ดสิบไม่รวมไม่รวมบ่วงไม่รวมหู หล่อที่เชียงใหม่ หล่อที่เชียงใหม่ ใช้งบสามล้านบาท ญาติโยมท่านใดมีโอกาสอยากจะมาร่วมมาร่วมหล่อระฆังก็มา จะได้ฝากเอาไว้กับสมมติ ระฆังใหญ่ ตีทีเดียวนี่สะเทือนถึงเทวโลก มีโอกาสได้สร้างเอาไว้ได้ทำเอาไว้ คลองใหญ่ก็มีแล้ว ระฆังใหญ่ก็มีแล้ว ระฆังใหญ่ก็เริ่มหล่อคงไม่เกิน ห้าเดือนอย่างสูงสุด ปีหรือว่าปีใหม่นี้ถ้าเร็วก็ปีใหม่อาจจะได้เห็น ตอนนี้กำลังทำเสาทำโครงอยู่ มีโอกาสได้ฝากเอาไว้ได้ทำเอาไว้ดีหมด เป็นบุญหมดอะไรที่เป็น ประโยชน์เป็นบุญ ตีเสียงเพราะ ถ้าเป็นทองเหลืองนี่จะเสียงไม่เพราะ ถ้าทองสำริดนี่เสียงเพราะ เห็นว่าที่เกาหลีใต้หรือว่าเกาหลีเขาทำมหากษัตริย์ทำองค์ใหญ่กว่านี้อีก ใหญ่กว่านี้แขวนเอาไว้ที่บนหลังเขา ตีครั้งเดียวนี่ว่าไปทั้งหกสิบสี่กิโลเมตร เสียงดังกังวาน อันนี้ของเราก็ ลูกเล็กก็ไม่ถึงกับเล็กก็ลูกใหญ่อยู่ ทำเอาไว้ฝากเอาไว้ก็สมมุติ จะได้มีระฆังใหญ่สงสัยในจังหวัดขอนแก่นของเราก็มีที่นี่แหละระฆังใหญ่ ไม่มีใครหล่อเท่าไหร่แต่ของใหญ่นี่อาจจะมีอยู่ ใครมีโอกาสได้มาร่วมมาช่วยกันฝากเอาไว้คนละนิดคนละหน่อย ทำน้อยก็เป็นของเราทำมากก็เป็นของเรา เรามีน้อยเราก็ทำตามกำลังของเรา เราก็เป็นส่วนของเรา อย่าคิดว่าคนอื่นเขาทำไอ้ส่วนของคนอื่นทำนั้นก็เป็นส่วนของคนอื่นส่วนของเราก็เป็นส่วนของเรา เรามีพลอยเรามีจิตใจมีความยินดีด้วยพลอยอนุโมทนาด้วยเราก็มีส่วนร่วมแห่งบุญนั้น สูงขึ้นไปก็ทำความเข้าใจการเกิดการดับของใจเป็นอย่างไรทำไมใจถึงเกิด ทำไมใจถึงหลง ทำไมใจถึงปรุงแต่ง กายเนื้อของเรามีอะไรบ้างที่ว่าเป็นกองเป็นขัน เราต้องเจริญสติเข้าไปรู้เท่าทันทำความเข้าใจ รู้เรื่อง รู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าของตัวเรา รู้เรื่องวิญญาณของเรา ทำไมวิญญาณถึงเป็นธาตุของกิเลสทำไมวิญญาณถึงส่งออกไปภายนอก อะไรคือสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาเอาไปใช้กับสมมุติ กำลังสติปัญญาของเรามีเพียงพอหรือไม่ สติปัญญาทางโลกียะทางสมมุตินั้นมีจนเต็มเปี่ยมจนล้น สติปัญญาในทางธรรม เราต้องทำความเข้าใจคลายใจออกจากความคิดซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม ให้ชัดเจนแล้วก็ตามดูรู้เห็นความเป็นจริงให้ชัดเจน ถึงจะรู้จุดปล่อยรู้จุดวาง ญาติโยมท่านใดมีโอกาสก็ได้มาร่วมกันอย่างนี้แหละ วันนี้พระเรารวมพลัง รวมพลังมาช่วยกัน ก่อเสาวิหารพระยกคนละเล็กละน้อย ไม่นานก็เสร็จเมื่อวานนี้ก็ช่วยรวมกันเท รวมกันเทรวมกันก่อ วันนี้ก็มาร่วมกันงานนั้นอื่นก็เบาบางมาร่วมตรงนี้เสียก่อน คนละเล็กคนละน้อย ฝากเอาไว้ อะไรก็สู้ความสมัครสมานสามัคคีไม่ได้หรอก ทั้งพระเราทั้งชีเราทั้งฆราวาสญาติโยม มาช่วยกันทำ ไม่นานก็จะได้เห็น วิหารใหญ่ ศาลาใหญ่ระฆังใหญ่ มีความสุข ทุกคนมาก็มีความสุข มีโอกาสมีกำลังได้ทำขณะเรายังมีลมหายใจอยู่ ถ้าหมดลมหายใจแล้วก็ ไม่ได้ทำ ทำไปเถอะ ทำมากทำน้อยน้อมกายของเราเข้ามา กายของเราก็มาช่วย อย่าพากันเกียจคร้านไม่ว่าอยู่ที่บ้านที่วัดให้เป็นคนขยันหมั่นเพียร ขยันหมั่นเพียรทำความเข้าใจจากไม่มีก็ทำให้มี จากมีแล้วก็ทำให้ มากขึ้นไปยังประโยชน์ของสมมุติให้เต็มเปี่ยม พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องอะไรเราต้อง ทำความเข้าใจน้อมเข้าไปดูรู้ที่ใจของเรา กายของเราสนามรบ เจริญสติเข้าไป ฟาดฟันกิเลสที่ใจของเรา แต่เดิมนั้นใจไม่มีอะไรมีแต่ความบริสุทธิ์ ความไม่รู้เขาถึงเกิดเกิดแล้วก็ยังไม่พอมาหลงอีกมายึดอีก ต้องไล่เรียงลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้สาเหตุ เราไม่เข้าไม่ถึงต้นเหตุแล้วก็สร้างบารมีสร้างอานิสงส์ สร้างตบะ จนกว่าจะถึงจุดหมายกัน ทุกคนเกิดมามีเท่าไหร่ ตายหมดไม่ตายช้าก็ตายเร็วเพราะว่าความเป็นจริง ความเป็นจริงถ้ายังไม่ถึงเวลาเราก็ทำความเข้าใจให้ได้เสียก่อน ตั้งแต่หลวงพ่อมอบ กองทุนให้กับ ชาวปนกิจศพมานี่ก็ประมาณ สองร้อยสามสิบหกศพ มาเอา สองปีกว่านะสองปีกว่า สองร้อยสามสิบหกศพ มอบโรงให้มอบงบมอบทุนให้ศพละห้าพัน นั่นแหละเห็นความตายอยู่บ่อยๆนี่ถ้าไล่เลียงดูแล้วก็ แทบจะวันละคนก็มี สองร้อยกว่า สองปีกว่า สองปีกว่า ภายใน ตำบล ภายในสี่ห้าตำบลเจ็ดแปดตำบลแล้วที่มาที่แรกก็ว่าตำบลสำราญ เอาไปเอามาก็กว้างออกไปเรื่อยๆมาก็อนุเคราะห์กันไปตายได้ครั้งเดียว ไม่ได้ตายหลายครั้ง ไอ้ตายหลายครั้งนี่คือใจมันเกิดเกิดดับดับนั่นแหละความตายของใจแต่กายเนื้อตายได้ครั้งเดียว เราต้องเห็น ต้องศึกษาให้ละเอียดเราถึงจะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ รู้เห็นความเป็นจริงจนใจของเราคลายออกจากความคิด จึงเรียกว่าแยกรูปแยกนามหรือว่าปฏิ สังขาโยพิจารณาเห็นความเกิดความดับรอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในความคิดรอบรู้ในโลกธรรม จัดการกับวิญญาณของเราไม่ใช่ตามอำเภอใจ ต้องตามสติตามด้วยสติตามด้วยปัญญาอะไรคือสติที่เราสร้างขึ้นมาอะไรคือใจ แต่คนส่วนมากก็ตามใจ ปล่อยปละละเลย เพียงแค่การเจริญสติให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงก็ยาก ก็เลยไม่เข้าใจ เพราะว่า ต้องฝืน ใหม่ๆก็อาจจะฝืนฝืนความคิดฝืนอารมณ์ เราต้องสร้างตบะสร้างบารมี ระฆังก็ลูกใหญ่อยู่นะ มองดูแล้วก็ใหญ่ใหญ่เยอะไตนี่สงสัยไปได้ยินไปหลายกิโลเหมือนกัน เอาสักสองสามกิโลก็พอไม่ต้องถึงหกสิบกว่ากิโลเมตรเหมือนกับของเขา ได้ยินสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นถึงเทวโลก มี สมมุติ เดรัจฉาน ที่เรามองเห็นอยู่ มนุษย์สัตว์เดรัจฉาน เราก็ต้องดูพิจารณา แต่กิเลสเราต้องละเอานะ ไม่ใช่มาให้เจ้าคุณท่านละให้เจ้าคุณละให้ไม่ได้นะ ได้แต่มาถามแนวทางท่านก็บอก การละกิเลสเป็นอย่างนี้ การเจริญสติเป็นอย่างนี้ ความรู้ตัวเป็นอย่างนี้ ท่านก็ชี้แนะแนวทางให้ จะไปบังคับว่ามาละกิเลสให้หน่อยอย่างนี้ไม่ได้ เรารู้จักวิธีรู้จักแนวทางแล้วไปทำ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่นะ พอรู้ตัวปุ๊บสติรู้กายปุ๊บรู้ลมหายใจเข้าออกปั๊บรู้ใจปุ๊บ ใจก่อตัวอย่างไรความคิดกับใจเขาไปรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันไปด้วยกันได้อย่างไร ตรงนี้แหละโมหะเขาเรียกโมหะสำคัญ คิดก็รู้ทำก็รู้มันรวมกันไปแล้ว ถ้าเรามาสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องเราถึงจะรู้ว่าแต่ก่อนเราไม่มีสติเลยมีแต่สติปัญญาทางโลกี ต้องทำจนชำนาญ เป็นอัตโนมัติ จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญา จะเอามากเอาน้อยก็เป็นเรื่องของปัญญา ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ทำหน้าที่ให้ดี เราเกียจคร้านก็ละความเกียจคร้านเพิ่มความขยัน เราจิตใจของเราเป็นอย่างไรเราต้องหมั่นอบรมใจของเราไม่มีใครเขาจะอบรมให้ได้หรอกนอกจากตัวเราเอง ไม่ใช่เอาไปที่โน่นก็ไปตำหนิที่โน่นไม่ดีที่นี่ไม่ดี อย่างใจของเรามันไม่ดีมันก็ส่งออกทางกายทางวาจาไปตำหนิที่โน่นที่นี่ เราต้องตำหนิตัวเราแก้ไขตัวเรา ปรับปรุงตัวเราเราขาดตกบกพร่องอะไรเรารีบแก้ไขเสีย มันถึงจะเกิดประโยชน์ นั่นนี่พระเราชีเราเผลอแป๊บเดียวใกล้จะออกพรรษาแล้ว วันที่ยี่สิบหกตุลา เอ่อเป็นวันงานกฐิน ได้มีท่านผู้ใจบุญท่านมาเอเอ เอจองกฐินเอาไว้ ตั้งแต่ข้ามปีโน่นแหละ กฐินสามัคคี ขอก็ขอเชิญพี่น้องเรามาร่วมกันกฐินใหญ่กฐินสามัคคี ปีหนึ่งจัดมีงานครั้งเดียว ปีนี้คงจะให้ผู้เฒ่านะ รับกฐินหลวงตาผลเป็นองค์รับกฐินกัน ให้ผู้เฒ่า เปลี่ยนกันปีละองค์ละองค์ละองค์ สามสิบปีมาในหลวงพ่อรับแค่ครั้งหรือสองครั้ง เปลี่ยนให้หมู่ให้คณะ ได้รับกฐินกัน ปีนี้ก็คงจะเป็นหลวงตาผล ผู้เฒ่า อ่ะตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน นั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องประนมมือ ผ่อนคลายร่างกายกล้ามเนื้อของเราทุกส่วนอย่าไปเกรงร่างกาย ฟังไปด้วยน้อมสำเนียก สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆเพียงแค่เรื่อง การหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสังเกตขาดการวิเคราะห์หายใจยาวมีความรู้สึกรับรู้อยู่เป็นอย่างไรหายใจออกมีความรู้สึกรับรู้อยู่เป็นอย่างไร ความรู้สึกที่ต่อเนื่องเป็นอย่างไรนี่แหละเขาเรียกว่าสติรู้กาย ถ้าเราทำให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ เพียงแค่เราประคับประคองสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องก็ยาก ไม่มีความเพียรตรงนี้เพียงพอ ก็เลยรู้ไม่เท่าทันการเกิดของใจไม่รู้ลักษณะของใจไม่รู้ลักษณะของความคิด ทั้งที่ใจก็เป็นบุญใจอยากจะได้บุญอยากจะทำบุญ ไปด้วยใจไปตามอำเภอใจถูกบ้างผิดบ้างแต่ในส่วนลึกๆนั้นใจเขายังหลงความคิดอยู่ก็ยังรวมอยู่ นอกจากเราจะสังเกตสักวันหนึ่งถ้าเราสังเกตบ่อยๆเราก็อาจจะเห็นใจคลายออกจากความคิด ถ้าเรารู้ทันการก่อตัวการเกิดเขาจะแยกของเขาเอง แยกของเขาแล้วก็ยังไม่ยังยังไม่เพียงพอเราต้องทำความเข้าใจทุกเรื่อง ใจก็จะว่างรับรู้เห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าซึ่งซึ่งเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าของเรา เห็นวิญญาณในกายของตัวเอง เราทำความเข้าใจอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรปล่อยควรวาง จนใจเกิดความเบื่อหน่ายนั่นแหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีสาระประโยชน์แก่นสารอะไร มีตั้งแต่ความไม่เที่ยง ที่พวกเราพากันสวดพากันท่องอยู่ตามตำราทุกเช้าทุกเย็นนั่นแหละ เราก็จะเห็นในกายของเราในใจของเรามีเรื่องเดียวเท่านี้แหละ ถ้าเราเห็นเรื่องนี้แล้ว เรื่องอื่นมันไม่มีปัญหาเลยเราตามทำความเข้าใจเราละทีนี้เราจะละกิเลสได้หมดหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของเรากิเลสหยาบกิเลสละเอียดทำความเข้าใจแล้วก็ละอยู่กับกองกิเลสนะกายของเรานี่แหละเป็นก้อนกิเลส เราต้องทำความเข้าใจใจอยากจะวางถ้าเรายังไม่รู้จุดวางก็วางไม่ได้ ถ้าเราแยกขันธ์ห้าไม่ได้ตามดูรู้เห็นความเป็นจริงไม่ได้มันก็ได้แค่ความสงบ แต่การเกิดเขาก็ยังมีอยู่ตราบใดที่ยังเกิดเนี่ยถ้าเขาไม่หลงเขาไม่เกิดหรอก เราต้องทำความเข้าใจให้ละเอียดลบแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ ค่อยๆเดิน สักวันหนึ่งก็คงจะถึงจุดหมายไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็วถ้าไม่ถึงจริงๆก็จะไปต่อเอาภพหน้าโน่นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีหมดวันนี้มีพรุ่งนี้มีเมื่อรืนนี้มี ภพนี้มีภพหน้ามี เราต้องมองเห็นหนทางเดินของเราก็ต้องพยายามแต่อย่าไปทิ้งในการทำบุญให้ทานสร้างอานิสงส์สร้างบารมี ของเราไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งก็คงจะเต็มอ่ะสร้างความรู้สึกรับรู้ครับ เมื่อผัดของลมหายใจให้ชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารตามความเข้าใจต่อกันให้รู้ทุกอิริยาบถกันนะ